ผ่อนเดือนละ 900 บาท ใครตามหารุ่นนี้มาดูกันเลยสภาพสวยราคาโดนใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ
กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Soluna ทรงหยดน้ำปี 2545 คันนี้สภาพดีเลยค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ให้หมดเลยนิ่มกริบเลยค่ะ
ขับ
ดูสีรอบๆตัวถังนะคะ
ค่ะ
มีริ้วรอยการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นปกติของรถรุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์หยดน้ำแบบนี้เลย
ค่ะ เจ้า
พาเพื่อนๆไปชมด้านในกันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดมาทุกคนคันนี้เบาะสวยมาก ข้างในสะอาดสะอ้านความสะอาดภายในซักเบาะให้ทั้งหมดเรียบร้อยค่ะ
ทำ ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตมากๆเลยค่ะ ดูพวงมาลัยค่ะ ยังเงาแวบอยู่เลย
คันนี้พร้อมใช้งานแอร์เย็นฉ่ำค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันทุกปุ่มนะคะ วิทยุใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ที่บังแดดฝั่งคนซ้ายนะคะ
ค่ะ
ไม่มีฉีกขาดชำรุดค่ะ ฝั่งขวาก็ไม่มีฉีกขาดชำรุดเช่นกันค่ะโอเคครับผมมาดูภายในข้างหลังกันบ้างค่ะ
โอ
นี่ทุกคนเบาะลายเนี้ยสวยมากแล้วก็ใหม่มากๆทัศนียภาพไม่อึดอัดเลยค่ะ
ทัศ
เข้ามานั่งเลยค่ะว่าเดินทางไกลเนี่ยได้สบายๆคันนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยค่ะใครอยากได้คันนี้น้ำเปล่าจัดให้ราคาเบาๆเพียงแค่
บอก เลย ค่ะ
69,000 บาทค่ะผ่อนเดือนละ
ค่ะ
900 บาท ดาว 39,000 บาทคันนี้ซื้อสดคุ้มกว่าค่ะใครอยู่ภาคเหนือตอนบนจะส่งให้ฟรีส่วนภาคอื่นคิดค่าส่งตามระยะทางใครอยู่เชียงใหม่นัดดูนัดทดลองขับได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ใครสนใจรับน้องไปดูแลต่อติดต่อน้ำเปล่ามาได้เลยจ้า
ค่ะ